ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้พบกันประจำ วันศุกร์ วันที่ ยี่สิบสี่ เดือนที่ สิบสอง ในหัวข้อเรื่อง ทูตของข่าวดี และพระวจนะที่จะใคร่ครวญและสามัคคีธรรม ในพระธรรม สอง โครินธ์บทที่ หก ข้อที่ หนึ่ง ถึงข้อที่ สอง ในเมื่อเราทำงานร่วมกับพระเจ้า เราจึงขอร้องท่านทั้งหลายว่า อย่ารับพระคุณของพระเจ้าโดยไม่เกิดประโยชน์ เพราะว่าพระองค์ตรัสว่า ในเวลาโปรดปรานเราได้ฟังเจ้า ในวันแห่งความรอดเราได้ช่วยเจ้า นี่แน่ บัดนี้เป็นเวลาแห่งความโปรดปราน นี่แน่ บัดนี้เป็นวันแห่งความรอด สอง โครินธ์บทที่ หก ข้อที่ หนึ่ง ถึงข้อที่ สอง พี่น้องคะ เรากำลังดำเนินชีวิตอยู่ในวันแห่งความรอด นั่นคือวันแห่งพระคุณของพระเจ้า ไม่ใช่พระพิโรธของพระองค์ พระคัมภีร์กล่าวว่า เพราะว่าพระคุณของพระเจ้าปรากฏแล้ว เพื่อช่วยทุกคนให้รอด และเพื่อสอนเราให้ละทิ้งความอาธรรมและโลกีตัณหา และให้ดำเนินชีวิตในยุคนี้อย่างมีสติสัมปชัญญะ อย่างชอบธรรม และให้ดำเนินตามทางพระเจ้า ในขณะที่เรากำลังรอคอยความหวังอันน่ายินดี และการมาปรากฏของพระสิริของพระเจ้ายิ่งใหญ่ คือพระเยซูคริสต์ พระผู้ช่วยให้รอดของเรา ซึ่งเปิดเผยอยู่ในทิตัส บทที่ สอง ข้อที่ สิบเอ็ด ถึงข้อที่ สิบสาม ขณะที่เราเข้าใกล้อวสานของโลกปัจจุบันนี้ เราต้องดำเนินชีวิตด้วยความรอบคอบ เตือนสติทุกคน และสั่งสอนทุกคนด้วยสรรพปัญญา เพื่อว่าเราจะถวายทุกคนที่เป็นผู้ใหญ่แล้วในพระคริสต์ พระองค์ทรงต้องการให้มนุษย์ทุกคนได้รับความรอดและรู้จักความจริง นั่นเป็นสาเหตุที่พระองค์ทรงส่งเราไปประกาศข่าวดีของความรอด นั่นคือเพื่อประกาศข่าวประเสริฐ วันนี้เป็นวันของข่าวประเสริฐ และข่าวประเสริฐหมายถึงข่าวดี เราเป็นทูตแห่งข่าวดี คือพระเจ้าทรงให้โลกนี้คืนดีกับพระองค์โดยพระคริสต์ไม่ทรงถือโทษในความผิดของพวกเขา และทรงมอบเรื่องราวการคืนดีนี้ให้เราประกาศ เพราะฉะนั้นเราจึงเป็นทูตของพระคริสต์ โดยที่พระเจ้าทรงขอร้องท่านทั้งหลายผ่านทางเรา เราจึงวิงวอนท่านในนามของพระคริสต์ให้คืนดีกับพระเจ้า พระธรรมในข้อนี้เปิดเผยอยู่ในสองโครินธ์บทที่เก้าข้อที่สิบเก้าถึงข้อที่ยี่สิบ และในพระธรรมมัทธิวบทที่เก้าข้อที่สามสิบเจ็ดถึงสามสิบแปด พระเยซูตรัสกับเหล่าสาวกของพระองค์ว่า ข้าวที่ต้องเกี่ยวนั้นมีมากนักหนา แต่คนงานยังน้อยอยู่ เพราะฉะนั้นท่านจึงอ้อนวอนพระองค์ผู้ทรงเป็นเจ้าของนา ให้ทรงส่งคนงานมาเก็บเกี่ยวพืชผลของพระองค์ พี่น้องคะ เราเป็นคนงานของพระองค์สำหรับการเก็บเกี่ยวพยานของพระองค์ ถูกส่งไปพร้อมกับข้อความที่มีฤทธิ์อำนาจแห่งการช่วยให้รอด เราเป็นผู้ถือข่าวประเสริฐแห่งพระคุณของพระองค์ จงนำข้อความนี้ไปทุกที่ในเทศกาลคริสต์มาสนี้ จงเป่าประกาศอย่างกล้าหาญ แล้วพระองค์จะทรงยืนหยัดคำพูดของคุณด้วยความหมายสำคัญ การอัศจรรย์ และสิ่งมหัศจรรย์ จงระลึกว่าพระเยซูตรัสว่า ข่าวประเสริฐเรื่องแผ่นดินของพระเจ้านี้จะถูกประกาศไปทั่วโลก ให้เป็นคำพยานแก่บรรดาประชาชาติ แล้วที่สุดปลายจะมาถึง ซึ่งเปิดเผยอยู่ในมัทธิว บทที่ ยี่สิบสี่ ข้อที่ สิบสี่ ข่าวประเสริฐนี้เป็นฤทธิ์อำนาจของพระเจ้า เพื่อให้ทุกคนที่เชื่อได้รับความรอด สิ่งนี้เป็นฤทธิ์อำนาจของพระเจ้าที่จะทำให้คนบาปกลายเป็นคนชอบธรรม เพื่อนำให้มนุษย์เข้าสู่สามัคคีธรรมกับพระเจ้า ช่างเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้เป็นผู้แจ้งข่าวประเสริฐเรื่องความรอดของพระคริสต์ ด้วยการช่วยเหลือผู้คนให้ค้นพบพระเยซู และย้ายพวกเขาออกจากความมืดเข้าสู่ความสว่าง และจากฤทธิ์อำนาจของซาตานมาสู่พระเจ้า สรรเสริญพระเจ้า ให้เรากล่าวถ้อยคำแห่งความเชื่อร่วมกันนะคะ พระบิดาที่รัก เป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้เป็นผู้แจ้งข่าวดี เรื่องความรอดที่เปี่ยมไปด้วยพระสิริของพระคริสต์ต่อมวลมนุษยชาติ ความจริงของพระองค์ได้ถูกเป่าประกาศไปทั่วแผ่นดินโลกในยุคสุดท้ายนี้ และแผ่นดินของพระองค์ได้รับการสถาปนาไว้ในหัวใจของมนุษย์ หลายคนถูกฉวยออกจากการทำลายและการสาปแช่ง เข้าสู่เสรีภาพอันเปี่ยมไปด้วยพระสิริของบรรดาบุตรของพระเจ้า สาธุการแด่พระนามของพระองค์ตลอดไป อาเมน หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า จะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ไอ ดี ไลน์ หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ พี เอ เอฟ พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์